ผลไม้แปลกอีกแล้ว แม่บอกว่าเป็นลูกมหัศจรรย์ครับ ถ้าให้กิน เม็ดมันเข้าไปเนี่ย กินผลไม้เปรี้ยวๆอย่างมันสิหวานเบิดนี่ครับต้นมันเป็นแบบนี้ ใบแบบนี้แต่ว่าหน่วยไม่ค่อยมีหน่วยหมูมีลงสูงนี่เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วครับนี่หน่วยมันเป็นซี่ ครับลูกมันจะเป็นแดงๆแบบนี้ล่ะ ลักษณะเป็นลูกแดงๆครับผม
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
กินแล้วมันเป็นยังไง
กินก็ไปแล้วไปกินผลไม้เปรี้ยวจะหวานหมดเลย
จริงเหรอ
เรียกลองดูดังอยู่ต่อหน้าแม่นี่ลองดูเลย
ชิมต่อหน้าแม่เลยครับ
กินต่อหน้าแม่นี่แหละ
นี่ กินเลยบอกครับฟังอีสานออกไหม
กินเลย ฮะ
กินเลยบอก
ฮัลโหลยา
ฟังอีสานออกบอก
จ้า
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
กินเลย
ฮะ
เอามาอาจารย์ลองกินดูก่อน
อยู่บ้านไม่กวดตัดหน้าอยู่เอ้ย
มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆครับผมแล้วกินอะไรมันก็จะหวานหมดเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูน้องสีมาทดลองมั้งครับต้นไม้มหัศจรรย์ที่แม่บอก กินเข้าไป ลอง
ห้องที่ห้องนั้นน่ะ
ลอง กินของเปรี้ยวแล้วจะไม่เปรี้ยวลองดู
ห้องนั้นน่ะห้องมีห้องอยู่ห้องนึง ใส่ในห้องเลย เปิดประตูเข้าไปได้เลย
ไม่เปรี้ยวจริงครับ
ค่ะ
โอ้ยหวานจริงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันหวานพอกินลูกอันนี้เข้าไป
หวานจริงครับ